ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่การกลับมาที่ทุกคนรอคอยของหนึ่งในตำนานบนถนนและสนามแรลลี่อย่าง 2026 Mitsubishi Lancer รถที่เคยครองใจคนรักความแรงทั่วโลก และตอนนี้กำลังกลับมาอีกครั้งพร้อมความลับที่ซ่อนอยู่ดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Lancer เอาไว้เต็มขั้นเตรียมพบกับเรื่องราวทั้งหมดของการยกระดับครั้งใหญ่ของรถรุ่นนี้ ที่หลายคนบอกว่าคือการเกิดใหม่ของตำนาน อย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ 2026 Lancer ถูกปรับให้ดุดันและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายด้านหน้าคมชัดกระจังหน้ากว้างและต่ำให้ความรู้สึกสปอร์ตตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยว ส่วนด้านข้างยังคงกลิ่นอายของ Lancer รุ่นก่อนๆ แต่ถูกเติมเต็มด้วยเส้นสายที่โค้งมนและไหลลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านท้ายออกแบบให้สปอร์ตยิ่งขึ้น ทั้งไฟท้ายเลดแนวนอนและกันชนดีไซน์ใหม่ทุกมุมของรถถูกออกแบบมาให้ดูพร้อมทะยานไปข้างหน้าเสมอ ใต้ฝากระโปรง Mitsubishi ยังไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการทั้งหมด แต่มีรายงานวงในว่ารุ่นนี้อาจมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้พลังแรงตอบสนองดีและประหยัดขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ว่าจะมีรุ่นไฮบริดเพื่อรองรับเทรนด์อนาคตที่เน้นความแรงควบคู่ความประหยัด และที่หลายคนหวังมากที่สุดคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ได้แรงบันดาลใจจากตำนาน Lancer Evolution หาก Mitsubishi เลือกคืนชีพ DNA ของ Evo แม้เพียงบางส่วนก็เรียกเสียงฮือฮาได้ทั่วโลกแน่นอน ภายในห้องโดยสารของ 2026 Lancer ยังถูกยกระดับครั้งใหญ่ใช้วัสดุคุณภาพดีขึ้นดีไซน์แบบสปอร์ตพรีเมียมพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มระบบ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับสมาร์ทโฟนการใช้งานต่างๆ ลื่นไหลและทันสมัยเบาะนั่งทรงสปอร์ตออกแบบให้กระชับและนั่งสบาย ช่วยยกระดับความรู้สึกขณะขับขี่ให้สนุกและมั่นใจมากขึ้น ทั้งยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยคนขับที่จัดเต็มตามมาตรฐานสากล สำหรับสมรรถนะการขับขี่รายงานเบื้องต้นระบุว่า Lancer ใหม่ได้รับการปรับช่วงล่างให้มั่นคงกว่าเดิม เฟรมตัวถังแข็งแรงขึ้นและพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำขึ้นทำให้การขับขี่นุ่มนวลควบคุมง่าย แต่ก็ให้ความรู้สึกสนุกแบบรถสปอร์ตในคราวเดียว Mitsubishi ต้องการให้รถรุ่นนี้กลับมาอย่างสง่างาม และมอบประสบการณ์การขับขี่ที่แฟนๆคุ้นเคยแต่เติมความทันสมัยเข้าไปเต็มที่ 2026 Mitsubishi Lancer จึงไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่มันคือการฟื้นคืนชีพของตำนานที่เคยครองถนนทั่วโลก หากคุณคือแฟน Lancer รุ่นเก่าหรือกำลังมองหารถสปอร์ตสมัยใหม่ที่มีตัวตนชัดเจน รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย เส้นทางของ Lancer รุ่นใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นและความตื่นเต้นยังมีอีกมากที่กำลังจะถูกเปิดเผยในเร็วๆนี้เตรียมรอพบความแรงยุคใหม่ที่จะมาเขย่าวงการอีกครั้ง